เอาอะไรดีนะ
นี่ อีกแล้วนะเราอะ หนักไปไหม ไม่ได้หรอก ลองอันนี้ดูสิ
โอ้โห
อืม พอดีเลย เราใช้แค่ครั้งเดียวก็ต้องทิ้งแล้วนะ จะดีเหรอ
ใส่แก้วนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมาก แบบนั้นแหละ ถูกต้องเลย
ถ้าใจไม่ทิ้งโลก โลกก็ไม่ทิ้งเรา
แบบนี้แหละ สบายขึ้นเยอะเลย